今君の中輝く Brave New World。
คุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับก่อนอื่นอย่าลืมนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เอาละเมื่อคลิปที่แล้วเนี่ยแอดสัญญาไว้ว่าแอดหลังจากที่เราพัฒนาศักยภาพโปไซออนมาแล้วนะครับ นะฮะพาไปดูแล้วว่าปฏิบัติการพิเศษเนี่ยแอดได้รางวัลปฏิบัติการพิเศษฟรี3ครั้งมาจากไหนก็เข้าไปในแอสเนียนะครับ แอดเฉลยไปแล้วแล้วก็ พาไป พัฒนาศักยภาพ Android สาวเรียบร้อยแล้วนะครับทีมโปรไซออนของเรานะครับ นะเข้ามามีรางวัลอะไรค้างรับเลย นะฮะแอดแล้วบอกว่าพอพัฒนาเสร็จแล้วยังไม่ได้ทดสอบว่า จะผ่านไหมจากที่เราติดไว้นะครับแอดคลิปที่แล้วนะครับ ก็ มาตามสัญญาครับ หลังจากพัฒนาโปรไซออนเสร็จแล้วเอามา test กันเลยว่า ด่านที่ติดอยู่เนี่ยมันจะหลุดไหม ลองดูนะครับพัฒนาจาก131ไปเป็น 135
4行目。諸君、
ใช่ไหมคลิปที่แล้วเนี่ยติดอยู่แค่มันเหลืออีกเท่าไหร่เอง
これは高速。体が重くなっ
เหลือนะเหลืออีก3หลอดใช่ไหม
真の恐怖はここからじゃ。
ซึ่งทีม คู่ต่อสู้เราเนี่ยมันมี6หลอดแค่นั้นเองอะ
一人も海を相手に戦ってるよ。
เท่ากับก่อนที่เราจะพัฒนาอันนี้พัฒนาแล้วก็ยังไม่ผ่านเห็นไหม
諸君、レベルアッ
เห็นไหมครับ
プ。文化的に有罪。
เห็นไหมครับ พัฒนาแล้วก็ยังไม่ผ่านนะ เห็นไหมฮะด่านเนี่ยจะเริ่มหินเนี่ยแล้วตั้งแต่ประมาณ sector 15ไปเนี่ยเห็นไหมครับจะเจอด่านที่45เนี่ยติดเนี่ย พัฒนาแล้วก็ยังไม่ผ่าน เมื่อไม่ผ่านเราจะต้องไปพัฒนาอะไรต่อไปอีก นะฮะเราไปดูนะครับแอดจะพาไปดูว่า เราจะพัฒนาอะไรต่อไปอีกนี่ แอดจะไปดูนี่เลยครับ นี่ฮะ รางวัลต่างๆที่เก็บอยู่ในกระเป๋าเนี่ยอะไรที่ จะเอาไปใช้ได้นี่อันนี้ใช้ได้นะครับนี่6ได้64แล้ว นี่เอาไปเลยเอาไปเลย ไปเลือกโปรไซออนมาเลย ส่วนอื่นยังไม่มีอะไรได้นะครับนี่49อีกนิดเดียวเอง49อะไรที่ใช้ได้อีก นี่ ทีมเขียว ใช้ได้อันนี้ นี่ใช้ได้นี่นะครับ เสร็จแล้วหมดยัง หมดแล้วนะครับหมดแล้วนะเหลือ select นี้เก็บไว้ก่อนเพราะว่าเอาไว้ใช้เวลาเราต้องการว่า ต้องการตัวละครอีกตัวเดียวอย่างเงี้ยจะเอาใครเราค่อยมาเลือกนะครับทีนี้ พอเสร็จแล้วแอดก็จะไปรับสมัคร นี่ครับไปรับสมัครเลย แต่ปรากฏว่า รับสมัคร เอลาดิก้าเนี่ยเราไม่มีเลยนี่ศูนย์เห็นไหมครับ ศูนย์ไม่มีสักใบเลย ทีนี้เราก็จะต้องใช้นี่แล้วล่ะครับ นี่10 ครั้งนะครับ ต้องใช้ เหรียญ Starbit แล้วล่ะครับ ลุยเลย เนี่ยฮะ เปิดเลย10 ใบ เอาละ ยังไม่มาเลยนะครับ เงียบกริบ เงียบกริบได้ SR ธรรมดามาหมดไม่เป็นไร SR มาเยอะๆ แอดก็รออยู่นะครับ นะฮะ Starbit เหลืออีก 2,400 ได้อีกรอบหนึ่งนะครับ ได้อีกรอบหนึ่งเอาละ ลุยเลย หมดเนื้อหมดตัวไปด้วยกัน นะปั๊บไม่มาอีกนะครับ ยังไม่มาอีก นี่ ก็ไม่มาอีกได้ SR หมดเลยนะครับ ก็ไม่เป็นไร SR ก็ไม่น่าเสียใจ SR ก็ใช้ประโยชน์ได้ ทีนี้ ตรงนี้มีฟรีใช่ไหมครับ นี่ฟรี นี่ที่เราไป ปลดล็อก ไอ้ศูนย์เปิดใช้นะฮะ ก็จะได้ตรงนี้ฟรีมา1รายการนี่ โอเค เก็บให้หมดนะครับ อะไรฟรีเก็บให้หมด สุ่มปลั๊กอินฟรี1ครั้ง เก็บเลย ปั๊บมาเลยมาเลย นี่มาเลยมาเลย เอาละ อึ๊บ มาแล้วได้ใครเอ่ย ได้ของเฟย่าครับแอดจำได้เลย เนี่ยเฟย่าชัดๆเลยจำได้เลยเธอเอง นะฮะ นี่เฟย่าครับเฟย่า นะฮะ เค skip ไป นะยืนยัน ทีนี้เรายังมีอะไรอีก ตอนนี้หมดแล้ว10 ครั้งอ่ะ10 ครั้งไม่ได้แล้วเฮ้ยนี่มีอ๋อนี่มันเป็นไอ้นั่นนะครับ เป็น plug-in นะครับ plug-in เรานี่เรายังมี31ชิ้นเอาอีกสัก10ก็แล้วกัน นี่ เอาสัก10นะครับดูซิว่าจะพัฒนา plug-in อะไรได้บ้าง กับโปรไซออนคนไหนของเรานะครับAndroid ส่วนเยอะสาวคนไหนของเราที่จะได้รับการพัฒนา plug-in เอ้ยคนนี้เอลาดิก้า เฮ้ยได้ plug-in เอลาดิก้า ขนาดนั้นเลยเหรอ Skip on ได้ plug-in เอลาดิก้ามานะครับ2ใบนะครับ2ใบนี่เนี่ยคู่นี้นะครับ ใช่ไหมเอ่ย แล้วก็เลื่อนระดับได้2รายการ4รายการนะครับเลื่อนระดับได้4รายการโอเค4คนนะครับ ทีนี้ เอาแค่นี้ก่อน แล้วก็วิธีการที่จะ ไปหา Star Bit ออกมาเนี่ยครับ ตรงนี้นะครับไปหา Star Bit ได้นี่ตรงนี้นะครับนี่ฮะเข้าไปเลย เข้าไปที่ Star อะไรเอ่ย Star in Star Seed นะครับ in Star Seed แล้วก็เข้าไปตรงนี้นะครับ ไหนอ่ะ ตรงนี้ใช่ไหมนี่ in Star Seed อยู่ตรงนี้นะครับ ภาพมันตะแคงนะเอาตะแคงก็อย่างนี้แหละอ่ะ นี่นะครับ ตรงนี้เข้าไปคุยกับเธอตรงนี้เนี่ยคุยกับลิเลียนนี่ก็ได้นะครับเนี่ย นี่นะคุยไป นี่ฮะ คุยไปนะครับคุยไป คุยเสร็จปั๊บอ้าวเมื่อกี้มันจะได้รับรางวัลนะที่จริงเราคุยเนี่ยเดี๋ยว อ๋อนี่ไง อย่างคุยไปคุยให้จบนะครับคุยให้จบ แล้วก็แตะเร็วๆนะครับปั๊บ อ๋อมีเข้าไปที่จุดนัดพบนะครับ นะแล้วก็แตะไป skip ไปก็ได้นะครับ skip ไป มันจะให้เป็น เนี่ยครับนี่จะให้ Star Bit มานี่เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ การคุยหนึ่งครั้งได้ Star Bit มา100ชิ้นนะครับ ถ้าเราคุยกับพวกเธอสัก10รายการ เราก็จะได้ 1,000 Star Bit เอาไปรับสมัครโปรเซออนได้อีก1ชุดนะครับ10คนนะครับ10ใบ ประมาณนี้นะครับนั่นคือ สถานที่ที่เราไปหา Star Bit นะครับไปค้นหา Star Bit นะฮะรับให้หมดครับมีรางวัลอะไรรับให้หมด นะฮะ Star Bit เรายังไม่ถึงพันเลยยัง600อยู่เลยแล้วก็ตรงนี้อีกอันหนึ่งที่จะได้ Star Bit ก็คือตรง เนื้อเรื่องหลักนี่ครับ นี่ฮะอ๋อนี่ไม่ใช่ Star Bit อันนี้ได้ การ์ด รับสมัครนะครับนี่ฮะ ที่การก็แตะเข้าไป ที่แผ่นดิสนะครับ เนี่ยแล้วเกิดเรา
アーキテクト様、
มีเวลาอ่านเราก็สามารถที่จะอ่านเนื้อเรื่องตรงนี้เขาที่เขาสนทนาไปว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
見つけたようです。見つけたのって何をですか？
ในแอสเนียนะครับ แต่ถ้ากรณีอย่างนี้แอดขอ
これを見てください。
skip ไปเพื่อให้มันผ่านเร็วๆ ปั๊บนะฮะก็จะได้1ชิ้นนะครับต่อหนึ่ง เนื้อเรื่องที่เราดูนะครับนี่ครับเข้าไปนี่อันแล้วก็จะได้อีกชิ้นหนึ่ง เห็นไหมครับเราก็ เนี่ยฮะเราดูเขาคุยกันได้ว่าเขาคุยเรื่องอะไรกันเอ๊ะจะดูเรื่องที่เขาคุยกันจริงหรือเปล่าเนี่ย หรือดู background เฉยๆ
これは
อ่ะเสร็จแล้วกรณีแอด
シャーレ様が写っている写真です。
ฮะไอเรนนี่มาเมาส์อะไรเนี่ยเมาส์ชาเล่เหรอ
はい。シャーレさんが大きな本を開いて、
นะ
その中に小さな本を隠して読んでいる写
แอดก็จะขอ skip ไปนะครับเพื่อ ให้เวลามันกระชับนะครับ เนี่ยถ้า skip ไปไม่หมดก็เนี่ย skip อีกรอบหนึ่ง บางครั้งในหนึ่งเรื่องเนี่ยต้อง skip หลายรอบ
あ、そう。
นี่นะครับ skip อีกรอบหนึ่ง หมดเรียบร้อยนะครับก็จะได้อีกชิ้นหนึ่งใช่ไหมครับ หนึ่งในเรื่องก็จะได้ ใบสมัคร ใบรับสมัคร โลไซออน ได้มาแล้ว2ชิ้น แล้วก็เข้าไปในนี้อีกได้อีกนะ เอาแล้วครับ เห็นไหมครับ ไปดูว่าใบสมัครเพิ่มเป็นเท่าไหร่ โลไซออนปกติ อ้าวได้มา26ใบนะครับ เอ๊ะทำมันมา26ใบอ๋อมีรางวัลอย่างอื่นด้วยแอดรับเลยนะครับ อ๋อแอดกักไว้นั่นเองของเก่ากักไว้ด้วย ทีแรกแอดจะเก็บไว้รับสมัครหลังจากเอราดิก้ามัน หมดโปรแล้วนะครับให้เอราดิก้ามันมาเข้าตู้รับสมัครถาวรอ่ะลองเลยก็แล้วกัน
ご指示ください。
เอาละไม่เป็นไร SR มาเยอะๆดีแต่นี่มาน้อยไปหน่อยนะเนี่ยอีก10ใบ ปั๊บ ยังไม่มา SSR ไม่มาไม่เป็นไรครับขอให้ SR มาเยอะๆขอให้
スピングスで。
SR มาเยอะๆอย่างนี้ก็ไม่เยอะนะครับ นะฮะ ก็โอเคเหลืออีก6ใบไม่พอแล้วนะครับ ไม่พอแล้วมิตรภาพได้เหลือได้49อีกใบเดียว เอาละ เสร็จแล้วทำไมแอดจึงอยากได้ การ์ด SR มาเยอะๆนี่เลยครับ แอดจะเข้าไปตรงนี้ นะเข้าไปเลย แล้วก็ นี่ แอดจะเลือกทีละสีนะครับไม่งั้น มันตาลายมันเยอะนะครับ แอดก็เอา SR ธรรมดานี่นะครับนี่เดี๋ยวจะมาทำให้เป็น UR ให้เป็น UR 1นะฮะ ต้องทำไว้เยอะๆต้องรับสมัคร โปรไซออนระดับ SR มาเยอะๆสัก100นะแอดต้องการสัก100ไม่มาด้วยเอ้ยไม่ใช่อันนี้ RSR ธรรมดานี่ มาเลย มาเลยมาเลย มาเยอะๆแอดจะทำให้มันเป็น UR นี่ นะครับระดับ SR ธรรมดานะครับ มาเลยนี่ เอาแล้วครับหมดยังไม่หมด มาเลย นี่ นะครับมาแล้วเสร็จแล้ว S จะทำให้เชอรี่เนี่ยเป็น SR นี่ จาก SR ธรรมดาก็เป็น SR1 SR1 ก็มาเป็น SR อันนี้ก็เหมือนกันซีดก็เหมือนกันครับ SR1 ก็กลายเป็น SSR นี่ครับพอเป็น SSR แล้วเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูซิอยู่ไหนเอ่ย SSR ไม่มีคู่นะครับไม่มีคู่ ไม่มีคู่ นี่ไปไหน ของ นี่ก็เหมือนกัน อันนี้มีคู่นะครับมีคู่ ของเชอรี่มีคู่นะครับก็จับ SSR มาเป็น SSR 1เอาแล้ว นะฮะ SSR 1อยู่ไหนเอ่ยเชอรี่ SSR 1นี่นะครับ แอดจะทำให้เขาเป็น UR 1ให้ได้ แต่มันไม่พอ ใช่ไหมเอ่ยเนี่ย มันต้องใช้ SSR 1เนี่ย2ตัว ตอนนี้ได้1แล้วล่ะ และอีก1เนี่ยที่เหลือแอดจะไม่เอาไว้ใช้ เดี๋ยวแอดขอไปดู อ๋อ ของ ตัวนี้ของซีดนี่ก็ยังไม่เป็น SSR 1นะครับ เพราะว่ามี SSR อยู่ตัวเดียว ก็ ไม่เป็นไรเก็บไว้ก่อน ไปดูสีน้ำเงินนะครับสีน้ำเงิน แกนรวบรวม แกนรวบรวมก็เอา SSR มาทำให้เป็น SSR 1นี่ครับหมดยังเอ่ย ทำให้หมดครับทำให้หมดมีเท่าไหร่ทำให้หมด ทำให้หมดนะครับ แล้วก็ เอา SSR 1ที่ได้เนี่ยเอาไปรวมให้เป็น SSR ธรรมดา เอาละ SSR 1รวมให้เป็น SSR ธรรมดา เอาละครับ เนี่ยครับทำทุกสีเลยแล้วเดี๋ยวทำให้เป็นให้เธอเป็น UR ให้ได้ นี่ SSR ไม่มีนะครับไม่มีชู่และไม่มีคู่เลย ข้างล่างล่ะ อันนี้ก็ SSR ก็ยังไม่ได้อีกมีคนเดียว อันนี้ SSR 1 ก็มีอยู่คนเดียว เห็นไหมครับ ก็ต้องรอไว้ก่อนรอไว้ก่อนนะฮะรอไว้ก่อน ก็ไปดูสีเขียว สีเขียวเนี่ยไม่แน่ใจแอดทำไว้ชิ้นหนึ่งแล้วหรือเปล่า เนี่ยยังไม่ได้ก็ทำให้เป็น SSR 1 ไปก่อน นะฮะ เนี่ยครับแล้วเดี๋ยวทำ UR ได้เมื่อไหร่แอดจะมาทำคลิปให้ดูอีกทีหนึ่ง อ๋อ อันนี้ SR ธรรมดาไม่ได้นะไม่พอนะครับไม่พอ ก็โอเค SR 1 ก็ไม่พอ ก็โอเคนะครับเอาไว้เดี๋ยว แอดสุ่มเลยได้การ์ดตรงนี้เอ้ยนี่ตัวหนึ่ง ของดาเลียเหรอ ไดอาน่าคนนี้ของไดอาน่านะครับ เนี่ยครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปหน้าดีกว่านะครับคลิปหน้าถ้ามีตัวละครตรงนี้ทำพอเนี่ยทำเป็น UR 1 เนี่ยแอดจะมาทำเป็น guideline ให้ดูว่าพอทำเป็น UR 1 แล้วเนี่ย มันจะเป็นอย่างไรนะครับอ่ะโอเคแค่นี้ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวจะยาวไปมากเกินไปนะครับก็บอกว่าจะสนุกกับ starseed นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ